การละครั้งหนึ่งคาร์โล อันเชลอตติเคยกล่าวคำยกย่องถึง สาม มิดฟิลด์ซึ่งเป็นดั่งกระดูกสันหลังของเรอัลมาดริดในช่วงทศวรรษ สองพันสิบ ที่ผ่านมา อันประกอบไปด้วยลูก้าโมดริช โทนี่โครส และคาเซมิโร่เอาไว้ว่า ถ้าคุณถามผมว่าพวกเขามีผลงานการเล่นเป็นยังไง ผมคงตอบได้แค่ว่าผมไม่มีอะไรจะพูด เพราะเราทุกคนต่างรู้และเห็นกันอยู่เสมอว่าทั้ง สาม คนต่างก็เล่นอยู่ในระดับที่เหนือกว่านักเตะทั่วๆไปมาหลายปี และ สาม คนนี้ก็เป็นมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกสำหรับผม พวกเขายิ่งใหญ่มากในอดีต พวกเขายิ่งใหญ่มากในปัจจุบัน และเชื่อไหมบางทีผมว่าพวกเขายังเล่นได้อีก สิบ ปีเลยมั้ง ถ้าพวกเขายังโชว์คลาสแบบนั้นออกมาได้ในตอนนี้ คำพูดต่างๆเหล่านี้ใครๆที่ไม่ใช่แฟนบอลของเรอัลมาดริดถ้าฟังดูแล้วก็ต้องคิดแหละครับว่าคาร์โล อันเชลอตติอวยเวอร์วังอะไรขนาดนั้น เพราะในสายตาคนนอกมักมองภาพความยิ่งใหญ่ของเรอัลมาดริดในทศวรรษ สองพันสิบ ผูกติดกับนักเตะคนเดียว โดยมีชื่อว่าคริสเตียโน่ โรนัลโด้มากกว่า ซึ่งถามว่ามันผิดไหมก็ไม่ผิดหรอกครับ เพราะฟุตบอลมันคือเรื่องของการทำประตู ฉะนั้นคนที่ยิงประตูได้มากก็ย่อมตกอยู่ใต้แสงสปอตไลท์สาดส่องมากเป็นพิเศษอยู่แล้ว ถ้าเปรียบไปก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งที่สวยงามอลังการ เวลาคนมองเข้ามาก็ต้องมองผ่านหน้าบ้านก่อนเสมอ ฉะนั้นพวกเขาจึงอาจจะไม่รู้เลยว่าภายในบ้านยังมีความสวยงามที่พวกเขามองไม่เห็นอยู่อีก ซึ่งลูก้าโมดริช โทนี่โครสและกาเซมิโร่ก็เข้าข่ายเดียวกันนั่นแหละครับ ในนามของคำว่า Trio หรือสามประสาน แน่นอนว่าที่โด่งดังที่สุดในวงการฟุตบอล ผู้คนก็ต้องพูดถึง สาม ทหารเสือดัตช์ประกอบไปด้วยแฟรงค์ไลการ์ด รุดกุลิตและมาโกแวนบัตเทน ถ้าอย่างในความทรงจำของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยุคเก่าก็ต้องพวกรุ่นพ่ออย่าง Holy Trinity ซึ่งประกอบด้วยจอร์จเบส เดนิสลอและเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน ถ้าเป็นรุ่นร่วมสมัยหน่อยก็ต้องเป็นเวย์นรูนี่ คริสเตียโน่ โรนัลโด และคาร์ลอสเตเบสที่ช่วยกันคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี สองพันแปด หรืออย่างในเรอัลมาดริดเองก็เคยมี สามประสานเกมรุกที่ถูกยกย่องอย่างสูงมากในนาม บี บี ซี ซึ่งก็ประกอบไปด้วยแกเรตเบล คาริมเบนเซม่าและคริสเตียโน่ โรนัลโด เล่ามาแบบนี้เพื่อจะบอกว่า สามประสานในวงการฟุตบอลนั้นมันมีมากมายครับ แล้วแต่ว่าคนจะมองเห็นแล้วเรียกกันแบบไหน ส่วนในกรณีของ สามประสานอย่างโครส โมดริชและกาเซมิโร่เนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งจะได้รับการยอมรับในภายหลังเมื่อไม่นานปีที่ผ่านมานี้เอง แถมพวกเขาก็ไม่ได้มีชื่อเรียกแบบเป็นฉายา หรืออะไรที่ทำให้ดูเป็นเอกลักษณ์เลยด้วยซ้ำ ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าสะท้อนความเป็นจริงที่มาจากพื้นฐานการเล่นฟุตบอลของแต่ละคนที่มีความแตกต่างไม่เหมือนกันทว่าเมื่อนำมาหลอมรวมเล่นร่วมกันมันก็กลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัว รสชาติที่กลมกล่อมชนิดไม่แพ้ใคร โทนี่โครสคือมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันที่ก่อนหน้าจะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดเคยถูกยกให้เป็นมิดฟิลด์ระดับพรสวรรค์สูงของวงการฟุตบอลเมืองเบียร์แต่ดั้งแต่เดิมโครสโตมากับตำแหน่งการเล่นเป็นเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบทว่าจุดเปลี่ยนของโทนี่โครสในเรื่องตำแหน่งการเล่นคือการเข้ามาของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสองพันสิบสี่ ซึ่งฟอร์เมชั่นการเล่นแบบ สาม สาม ในแดนกลางกับแดนหน้า ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีเพลย์เมเกอร์หมายเลขสิบในแบบโอ s คูลทำให้โทนี่โครสต้องค่อยๆถูกปรับบทบาทมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเข้าคู่กับบาสเตียนชไวสไตเกอร์โดยมีฟิลิปลามเป็น backup ตัวต่ำซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของโทนี่โครสในการกลายร่างเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่อัจฉริยะเพราะเป๊ป กวาร์ดิโอลามองเห็นว่าคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดของโครสนั้นคือเรื่องของวิสัยทัศน์ในการอ่านเกมและการวางบอลสั้นยาวที่แม่นยำทั้งแนวทะแยงและแนวลึกเรียกว่ามีมุมมองการมองตำแหน่งในสนามที่ต่างกว่าผู้เล่นธรรมดาทั่วไปเขาพาทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาเข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพั พันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ โดยไปแพ้ให้กับเรอัลมาดริดในเกมตัดเชือกแบบไม่มีสกอร์ฝั่งตัวเองและต่อมาเรอัลมาดริดก็ซื้อตัวเขาไปร่วมทีมหลังจบฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ โดยถือเป็นผู้เล่นเยอรมันคนที่ เก้า ในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งการมาของโทนี่ โครสถูกระบุว่าเป็นการเติมเต็มจิ๊กซอว์แดนกลางของเรอัลมาดริดให้สมบูรณ์แบบมากที่สุดเพราะก่อนหน้านั้นเรอัลมาดริดมีผู้เล่นที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในแดนกลางอยู่ก่อนแล้วเพราะย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม ราชันชุดขาวเพิ่งถอยมิดฟิลด์พรสวรรค์สูงอีกคนมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งในรายนั้นก็คือลูก้าโมดริชจากท็อตแนมฮอสเปอร์ตอนนั้นดาวเตะลูกเซิร์ฟอายุ ยี่สิบแปด ปีถือว่าอยู่ในวัยที่วงการฟุตบอลระบุว่าเป็นช่วงเวลาทองของอาชีพนักฟุตบอลลูก้าโมดริชสร้างชื่อเป็นที่ประจักษ์มาแล้วกับการเล่นให้กับไก่เดือยทองสี่ฤดูกาลที่โมดริชอยู่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งแม้ไม่มีถ้วยแชมป์ใดๆติดไม้ติดมือแต่การเล่นของเขาก็ถูกจัดให้อยู่ในระดับแถวหน้าของลีกทว่าการอยู่กับสเปอร์ก็แทบไม่ต่างอะไรกับการหยุดตัวเองไว้อยู่กับที่ฉะนั้นเมื่อมาดริดติดต่อเข้ามาเขาจึงไม่ลังเลที่จะพาตัวเองให้ก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งสไตล์การเล่นของโมดริชคือพวกสายทำงานหนักเป็นตัวสร้างสรรค์และควบคุมจังหวะการเล่นของทีมการสวิตช์บอลของเขาถูกยกให้เป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของการเล่นเพราะหลายครั้งที่บอลซึ่งเขาเปลี่ยนแกนนั้นกลายเป็นการสร้างช่องทางการขึ้นเกมที่แตกต่างออกไปโมดริชเป็นมิดฟิลด์ที่ครั้งหนึ่งเชลาอูริเย่ซึ่งตอนนั้นดำรงตำแหน่งในยูฟ่าระบุว่าการเล่นของโมดริชนั้นยอดเยี่ยมในรอบด้านแต่ที่เขาทำได้ดีที่สุดคือการที่เขาทำให้ผู้เล่นรอบตัวเล่นได้ดีขึ้นและยกระดับตามตัวเขาไปด้วยมิดฟิลด์เอสโตปรมาจารย์จิ๋วนักมายากลคือฉายาต่างๆที่คนในวงการยินดีมอบให้กับลูก้าโมดริชเพราะเขาเล่นได้ทั้งในตำแหน่งหมายเลขหกหมายเลขแปดและหมายเลขสิบในตัวคนเดียวส่วนน้องเล็กอย่างกาเซมิโร่เคยถูกเรอัลมาดริดยืมตัวมาเล่นในระดับเซกุนด้าดิวิชั่นกับทีมชุดเบมาก่อนแล้วในฤดูกาล สองพันสิบสองถึงสองพันสิบสาม และถูกซื้อขาดมาจากเซาเปาโลด้วยค่าตัวราวหกล้านยูโรซึ่งตอนนั้นกาเซมิโร่อายุราวๆยี่สิบเอ็ดปีถือเป็นดาวรุ่งของวงการฟุตบอลบราซิลแต่โดยพื้นฐานแล้วกาเซมิโร่ไม่ใช่เพชรเป็นเพียง nobody ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักพื้นเพเป็นมิดฟิลด์ตัวรับโดยธรรมชาติแต่เป็นสายพลังงานที่สามารถขึ้นล่องในแนวทางของ box to box ได้ช่วงแรกที่เขาย้ายมาเขายังไม่ได้มีสถานะตัวจริงอะไรเพราะแดนกลางในเวลานั้นยังมีซามี่เคดิล่าดาวเตะเลือดเยอรมันจองสัมปทานและดีกรีก็ดีกว่าขวางอยู่ทำให้ในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสองพันสิบห้า กาเซมิโร่เลยโดนส่งตัวไปให้กับปอร์โตยืมตัวเล่นซึ่งเขาก็กลายเป็นตัวหลักของ เอฟ ซี ปอร์โตตลอดทั้งซีซั่นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก เมื่อซามี่เคดิล่าย้ายออกจากทีมเพราะหมดสัญญาและการเข้ามาของซินดินซีดานที่เข้ามาแทนตำแหน่งกุนซือของลาฟาเอลเบนิเตสในเดือนมกราคมปี สองพันสิบหก กาเซมิโร่ก็กลายเป็นเหมือนตัวหลักโดยเฉพาะในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เขาได้ลงเล่นทั้งหมด สิบเอ็ด เกมรวมทั้งเกมนัดชิงชนะเลิศที่เป็นปฐมบทความยิ่งใหญ่ซึ่งจะตามมาอีกหลายสมัย ห้า ฤดูกาลนับจากนั้นกาเซมิโร่ก็เป็นแกนหลักของทีมที่ลงเล่นฤดูกาลหนึ่งไม่ต่ำกว่า สี่สิบ เกมและมันถือเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานสามประสานแดนกลางที่ยิ่งใหญ่ของเรอัลมาดริดที่พาทัพราชันชุดขาวซิลแชมป์ยุโรปสามสมัยติดต่อกันเราจะเห็นได้เลยว่าคุณสมบัติของโทนี่โครสลูก้าโมดริชและกาเซมิโร่นั้นแตกต่างแต่ก็เกื้อหนุนกันได้อย่างลงตัวโครสกับโมดริชจะสลับกันเป็นคนที่คอยเล่นทั้งสร้างสรรค์และกำหนดจังหวะโดยมีกาเซมิโร่ที่เด่นเรื่องความฉลาดในการยืนตำแหน่งร่างกายที่แข็งแกร่งและมีความคล่องตัวเป็นพวกทำงานหนักคอยบูให้ถึงขั้นที่สื่อสเปนหยิบฉายาให้กาเซมิโร่ว่าเป็นสายแทง แล้วจนถึงเวลานี้ทั้ง สาม คนก็ยังคงเป็นผู้เล่นแกนหลักที่คอยแบกเรอัลมาดริดของคาร์โลอันเชลอตติอยู่ แม้จะเข้าสู่วัยโรยลากันไปมาก ซึ่งจะมีก็แค่คาเซมิโร่เท่านั้นที่มีอายุกำลังเข้าสู่วัย peak ยี่สิบเก้า ปี และน่าจะเล่นได้อีกหลายปีพอสมควร ส่วนโมดริชเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์หนึ่งสมัย ปัจจุบันเขามีอายุ สามสิบหก ปีแล้ว และโทนี่โครสก็มีอายุ สามสิบเอ็ด ปี แน่นอนว่าคนที่น่าจะหมดเวลาก่อนน่าจะเป็นลูก้าโมดริชซึ่งคาร์โลอันเชลอตติก็กำลังทำการเปลี่ยนผ่านยุคสมัย ด้วยการดันดาวรุ่งหลายคนที่มีแววให้ค่อยๆ สอดแทรกขึ้นมาเล่นแดนกลาง และซึมซับวิชาจากสามประสานในตำนานให้มากที่สุด สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกครับ ยุคสมัยที่เรอัลมาดริดยิ่งใหญ่ ผู้คนมักนึกถึงคริสเตียโน่ โรนัลโดซะเป็นส่วนใหญ่ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังของความยิ่งใหญ่นั้น มีหน้าตาเป็นสามประสาน สาม คนนี้นี่แหละครับ ที่สร้างให้เรอัลมาดริดไร้เทียมทานในทั่วยุโรป สาม สมัยซ้อน เรียกว่าถ้าคนดูบอลกันจริงจังจะรู้สึกเลยว่าความยิ่งใหญ่ของ สาม คนนี้เอาจริงๆ ไม่ได้แพ้คริสเตียโน่ โรนัลโดเลย หรือถ้าเพื่อนๆอยากลองชิมรสชาติความคลาสสิกของสามมิดฟิลด์ตัวท็อปก็นี่เลยครับ ถึงเวลานี้ทางเกม FIFA Online สี่ ได้มีการทำคลอดนักเตะคลาสใหม่ออกมา ภายใต้ชื่อเรียกที่ว่า Back to Back ซึ่งเป็นกลุ่มผู้เล่นที่พาทีมคว้าแชมป์ได้แบบครั้งแล้วครั้งเล่า รวมถึงแชมป์ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกโดยผู้เล่นจากทีมหลักๆ ก็จะมีเรอัลมาดริด เอซีมิลาน เปแอสเช เชลซี และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งเมื่อรู้แบบนี้กันแล้วก็อย่ามัวรอช้า รีบดาวน์โหลดแล้วเข้าไปเจอกันได้เลยที่เกม FIFA Online สี่